สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการแกะกล่องรีวิวสว่านอีกตัวหนึ่งนะครับ พอดีพี่ที่ทำงานซื้อมา ผมก็ขอมา test ให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ BONCHI นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด บาทรวมส่งนะครับ การแพ็คของจัดส่งมาก็จะ ห่อพลาสติกมาอย่างนี้เลยนะครับ แต่ตัวกล่องก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวไปแกะกล่องกันเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ยี่ห้อ BONCHI หูตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ แต่ก็ดูแข็งแรงดีอยู่นะครับ เป็นพลาสติก ตัวกล่องก็ ดูแน่นหนาแข็งแรงนะครับ ข้างในดูคล้ายๆ เอนโซ ที่ผมเคย รีวิวไปแล้วนะครับ คล้ายกันเลย เป็นเหมือนโมเดลเดียวกันนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวของแถมก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้น่าจะหลุดตรงมา ก็จะมีหัว สว่านนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัว แล้วก็มี ตัวนี้ เป็นหัวดอก ชนิดต่างๆนะครับ มีดอกเจาะ เหล็กสามขนาดนะครับ แล้วก็ ดอก เจาะไม้สามขนาด มีตัวหนอนให้เอาไว้ต่อนะครับ พร้อมทั้งตลับเมตรหนึ่งเมตรนะครับ อ่อนๆนะครับ เหมือนเอนโซเปี้ยเลยนะครับ แท่นชาร์จก็จะ เบาๆนะครับ แบตเตอรี่ เขียนว่า ยี่สิบแปด โวลต์นะครับ เดี๋ยวลองวัดดูว่าได้กี่โวลต์ สิบเอ็ดจุดเก้าหก โวลต์นะครับ ได้แค่ สิบสอง โวลต์นะครับ ข้างในก็น่าจะเป็นในตัวถ่าน สามก้อนกลมๆข้างในนะครับ ได้ สิบสอง โวลต์นะครับ ไม่ใช่ ยี่สิบแปด โวลต์ โอเค มาดูตัวสว่านกันนะครับ เขาก็จะมี แอล อี ดี อยู่ข้างหน้านะครับ มีปรับซ้ายขวา เข้าออกนะครับ มี แอล อี ดี ถ้าปรับมาอยู่ตรงกลางก็จะเป็นโหมดล็อกนะครับ โอเค ตรงนี้จะมี แค่ปรับ torque นะครับ ไม่มี ปรับโหมดนะ ปรับ torque ได้ ยี่สิบห้า ระดับนะครับ นี่เป็นขันสว่านนะครับ สว่านโหมดเจาะ แล้วก็จะมีสองเกียร์ เอาลงข้างล่างเป็นเกียร์สอง ดันไปข้างหน้าเป็นเกียร์หนึ่งนะครับ ก็จะช้า โอเค เดี๋ยวมาลองเจาะ ไม้ดูครับ โอเค เจาะไม้ก็เจาะได้ง่ายดายดีนะครับ เจาะอีกทีนึง โอเค เจาะ เดี๋ยวจะลองขันสกรูครับ มีอยู่สองขนาด จมดีนะครับ เจาะ อ่า ไม่ใช่เจาะ ขันสกรูได้ง่ายดายนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ ใช้ได้ ดีอยู่พอสมควรนะครับ คล้ายๆ Enso ที่เคยรีวิวไปเลยนะครับ รูปร่างหน้าตาเหมือนกันนะครับ โอเค มาลองดูที่ชาร์จกันนะครับ มันจะเข้ายากนิด โอเค มีไฟ แอล อี ดี สีแดง พอแบตเต็มก็น่าจะเป็นสีเขียวนะครับ เหมือนที่ชาร์จของรุ่นทั่วๆไป ก็โอเคนะครับ ถือว่าก็เป็นรุ่นที่ ราคาก็ สูงอยู่นะครับ สำหรับ ถ้าจะเทียบกับรุ่นอื่นทั่วไปนะครับ รุ่นอื่นที่เป็นสามระบบ สองระบบก็ราคาไม่เท่านี้นะครับ ที่เคยซื้อ โอเค วิดีโอนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณพี่ปอนด้วยนะครับ ที่ให้มาลองเทสก่อน ขอบคุณครับพี่ โอเคครับ เดี๋ยวลองเจาะเหล็กดูนะครับ เหล็กตัวนี้ก็หนาประมาณสี่มิลนะครับ โอเค ก็เจาะได้นะครับ